สวัสดีครับวันนี้วันพุธนะฮะ มีภารกิจนิดหน่อย คือ จากที่ผมเนี่ยได้รถ Z ได้โครงรถ Z มาจากเพื่อนนะครับ สีส้มครับ แล้วมันขาดอะไรหลายอย่างมากทีนี้ก็เลยไปติดต่อหาซื้ออะไหล่ที่ขาดหายไปเนี่ยปรากฏว่าไปเจอคนที่เขาขาย ขายซากรถ Z ทั้งคันนะ ก็ซื้อทั้งคันถูกกว่าไปหาซื้ออะไหล่ชิ้นเดียวตามอินเทอร์เน็ตนะก็เดี๋ยวนี่กำลังจะ ไปดูแล้วก็ ไปเอารถไปลากรถกลับไปที่ช็อปครับผมโอเคครับ และนี่คือรถที่ เรามาดูครับ เพื่อนผมเนี่ยจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยครับ ร้อยกว่าเหรียญฮะ ทั้งคันเลย ก็ถ้าเอาไปนี่ก็ขายได้กำไรนะครับ <laughs> แยกชิ้นส่วนแล้วก็ขายเนี่ย แล้วของที่ผมอยากได้เนี่ยก็มี มี ท่อ เบรกแล้วก็ท่อน้ำมันนะครับ แล้วก็ขาเบรกขาคลัตช์ครับผม คันนี้มีไทเทลมีทะเบียนมีเลขเรียบร้อยนะฮะ ก็ นั่นแหละครับแต่สภาพนี่ ผุทั้งคันเลยครับผุจนแบบน่ากลัวเลยฮะ นี่คือฝากระโปรงนะครับที่เห็นเห็นอยู่นี่ เหลือ เหลือแบบ เป็นแผ่นบางๆแค่นี้เองครับ อันนี้รถปีเจ็ดสองครับผม ชนมาด้วย หลังคาผุ อันนี้ไฟท้ายร่วงอยู่นี่นะครับ โอ้โห เละครับอันนี้ นี่รถลากมาแล้วนะครับ
Here. It's, it, it's locked. Oh, you got it? Yeah. Oh, sorry. I'm not used to having anybody around here who knows what the fuck they're doing. I've been here since ninety-seven.
อ่าไม่สำเร็จนะฮะนี่รีบมา โอ้โห รถนี่ก็ ไม่ได้เห็นสภาพก่อนกันฮะ ก็ผุหนักพอสมควรครับ จริงๆเราอยากได้อะไรสองสามชิ้นในรถเท่านั้นเอง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะคุ้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอตัดสินใจอีกทีหนึ่ง อาจจะเอาหรือไม่เอาเดี๋ยวขอขอคิดดูก่อนฮะ เพราะว่า เอาไปเนี่ยสภาพอย่างนี้นี่เป็นภาระพอสมควรครับ อ่าเมื่อกี้พยายามยกออกมาเนี่ยมัน อ่าคือล้อหลังเนี่ยมันจม ล้อหลังเนี่ยมันจม ดินไป ลึกพอสมควรฮะแล้วตอนแล้วมันผุหมดแล้ว ทั้งพวกอาร์มเอิมเพลาเนี่ยผุเลยฮะ ก็เมื่อกี้ดึงพยายามดึงออกมาเนี่ยมัน อ่า รถมันเหมือนจะขาดครึ่งอะฮะ ก็น่าจะเอาออกมาเนี่ยลำบากพอสมควร ก็เดี๋ยวขอ นึกดูก่อนว่าจะเอายังไงโอเคครับ สรุปว่าไม่สำเร็จนะครับ คือคิดว่าคงตัดใจไม่เอากันเพราะว่าโอ้โหสภาพรถมัน แย่มากครับแล้วก็ผุทั้งคันแล้วก็ มันทำท่าเหมือนจะขาดครึ่งแล้วครับคิดว่าถ้าเกิดเอามาเนี่ยอ่า ก็คง พูดตรงว่าเอามาก็ได้ใช้มีอะไรหลายอย่างที่เราใช้ได้ครับแต่ว่าเอามาแล้วเนี่ย โอ้ มันจะลำบากตอน ตอนเก็บครับผมเก็บลำบากเคลื่อนย้ายลำบากแล้วก็เลยตัดใจไม่เอากัน โอเค ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนครับ นี่คือร้านออซัมซีนะครับเมื่อก่อนผมเอารถ Z รถดัตสันรถนิสสันของผมเนี่ยสี่คันเนี่ยทำที่นี่หมดเลยครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูของกันครับ นี่นะครับ อันนี้คืออู่ปลุก Z ครับผม Z เยอะมากนะครับ มี
Right? So all we did was uh, take a
อันนี้จอน
weld
เพื่อนผมครับผมจอน
bit
จอนมาซื้อหัว
each spot weld,
เอ่อ หัว Z ครับ
see right where they all were.
ผม
Yeah. And uh,
ส่วนผมเนี่ย ตอนแรกมาดูอุโมงค์เกียร์ครับผม มาดูอุโมงค์เกียร์ซากคันนี้ครับ นี่นะครับ เราจะมาเอาอันนี้นะฮะ หูยึดเกียร์ครับผม เอ๊ยยังไงดี จะเอาไปใส่รถ Z คันสีส้มนะฮะ แต่ดูดูไปแล้วเนี่ยมีหลายอย่างหลายชิ้นที่มันใช้ได้ครับ ก็เลย ว่า <laughs> เดี๋ยวจะหาทางซื้อไปทั้ง ทั้งลำเลยครึ่งลำครับผม ไม่แพงครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวิธี เอาออกไปก่อนครับ โอ้นี้เชี่ยวชาญ Z มากครับผม คันนี้คือ สองแปดศูนย์ Z นะครับผม ปีเจ็ดเจ็ดฮะ ที่รู้ว่าปีเจ็ดเจ็ดเนี่ยเพราะมองไปรู้เลยเห็นแผ่นไม้ด้านหลัง แผ่นไม้ด้านหลังแล้วหลุมยางอะไหล่เตี้ยเตี้ยมากครับผม คือ รถปีเจ็ดเจ็ดครับปีสุดท้าย แล้วก็มี ฝากระโปรงหน้ามีรูระบายอย่างนี้นะครับรถเมกาจะเป็นเงี้ยรถญี่ปุ่นจะเรียบหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะ โอ้นี้ปีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ก็เกียร์ออโต้ ก็สองแปดศูนย์ Z เหมือนกันฮะ อันนี้แปดสาม อันนี้ อันนี้เกียร์ออโต้เหมือนกัน อ่านี้สองหกศูนย์ครับผมรหัสตัวถังเป็น R R L S สามศูนย์ฮะ อันนี้สองหกศูนย์ Z ฮะ และนี้เจ็ดสามครับผม เป็นโครง นี่มาส่องดูนะครับ ก็เป็นซากจริงๆครับ นี่คือจะไปเอาซื้อไปเอาเศษเหล็กอะครับ จะเอาไปตัดแปะคันอื่นฮะ <laughs> นี่ ตัดแล้วมาแปะข้างรถเลยเอ้ยข้างออฟฟิศเลยนะครับ อันนี้อยู่ข้างใน ช็อปแล้วนะครับ อันนี้มีรถคันหนึ่งคันนี้เนี่ยผมเห็นตั้งแต่ สี่ห้าปีที่แล้วแล้วครับเป็นโครงนี่เขาทำเสร็จ เสร็จแล้วครับ อืมเนียบมากฮะ อาร์ บี ยี่สิบห้าครับผม อู่นี้บูรณะ Z ครับผม นี่ข้างในมี Z อีกนะครับ เครื่องอะไหล่นี่มีทุกอย่างครับ มีโรสเตอร์ด้วยครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อนว่า เอายังไงกับไอ้โครงอันนี้ดีครับ นี่แวะธนาคารหน่อยครับ แวะกดตังค์กัน เดี๋ยวไปซื้ออะไหล่รถครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาซื้อไอ้โครงท้ายรถครับ นี่ก็เป็นข้างในนะครับ มี Z หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ก็เป็น Z ที่เขากำลังทำกันอยู่นะครับ อันนี้น่าจะยิงทรายมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สะอาดเอี่ยมมากเลยครับ ลอกสีหมดแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวต่อเทรลเลอร์ครับผม เดี๋ยวยกไอ้ชิ้นนี้เนี่ยขึ้นเทรลเลอร์ไปครับ เดี๋ยวลากไปที่ shop ครับผม shop เราครับ โอเค ลากเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ เห็นอย่างนี้นี่เดี๋ยว อ่า ตัด เดี๋ยวตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็เอาแต่ชิ้นส่วนที่เราใช้ครับผม ใช้หลังคา ใช้แก้มข้างอะไรเงี้ยครับ คือมันยังเรียบอยู่ แล้วก็ ที่เห็นเป็นสนิมนี่เป็นแค่ผิวเฉยๆครับ ยังใช้ต่อได้ครับ โอเค ก็อีกยาวครับ โปรเจกต์นี้